สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันนะคะกับรายการเข้าใจตรงกันนะประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับดิฉันชุติมาผูกมานค่ะจับตาแวดวงทางการเมืองในวันนี้นะคะก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของสนชแล้วก็สปชนะคะว่าในเรื่องของสนชในตอนนี้นะคะราชกิจจานุเบกษาก็ได้มีการลงประกาศแต่งตั้งสนชเพิ่มเติมตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีก ยี่สิบแปด คนนะคะเพื่อให้ครบตามจำนวนโควต้า สองร้อยยี่สิบ คนนั่นเองในประเด็นนี้นะคะก็เป็นประเด็นที่หลายฝ่ายนั้นเฝ้าจับตาดูนะคะว่าจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือไม่เนื่องจากว่าได้มีชื่อรายชื่อของนายทหารคนสนิทของพลเอกเปรมเข้ามาร่วมด้วยนะคะในประเด็นนี้เองจะเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือไม่เราจะมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็ในประเด็นในเรื่องของสปชในตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันสำหรับคสชได้มีการเคาะรายชื่อสปชสองร้อยห้าสิบคนนะคะแต่ว่าเหลือเพียงขั้นตอนอย่างเป็นทางการก็คือวันที่สองตุลาคมก็คงจะทราบผลนะคะว่ารายชื่อที่ปรากฏออกมานั้นโผที่ได้ปรากฏออกมานั้นจะตรงตามรายชื่อหรือไม่แต่ก่อนที่จะมีการเปิดเผยรายชื่อสปชจำนวนสองร้อยห้าสิบคนค่ะก็ได้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมากมายทั้งในเรื่องของล็อกหรือไม่ล็อกสเปคนี้นะคะประเด็นล็อกสเปคก็ยังคงเคลียร์กันไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะคะหลายฝ่ายในตอนนี้ก็เตรียมที่จะไปฟ้องร้องถึงศาลปกครองด้วยเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะคะเกินความคาดหมายหรือไม่สำหรับรายชื่อโผที่ออกมานะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเลขาธิการนปชและอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในวันนี้นะคะก็ว่าด้วยเรื่องของสนช แล้วก็สปชนะคะชื่ออาจจะใกล้เคียงกันแต่ว่าบทบาทหน้าที่ก็คงจะไม่เหมือนกันทีนี้เรามาคุยในเรื่องของสปชกันก่อนเลยนะคะก็ปรากฏออกมาชัดเจนแล้วนะคะสำหรับโผที่ออกมาในด้านต่างๆรวมสิบเอ็ดด้านจำนวนที่ออกมาก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนถ้าเป็นไปตามนี้คุณณัฐวุฒิคิดว่า จะเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นไปตามความคาดหมายไหมคะ
เข้าใจว่ารายชื่อจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นตามที่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์นั่นแหละครับเพราะว่าตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านก็พูดชัดว่าสองร้อยห้าสิบชื่อเนี่ยสรุปกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ว่าจะได้เป็นใครบ้างนะครับแต่ว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามรายชื่อที่ปรากฏในหนังสือพิมพ์หลายฉบับเช้านี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นหนึ่งร้ อยเจ็ดสิบสาม รายชื่อซึ่งมีการสมัครในส่วนกลางนะครับแล้วก็แบ่งแยกเป็นด้านต่างๆรวมทั้งสิ้น
ค่ะ อืม
สิบเอ็ด ด้าน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ใครสมัครจะเป็นสปช.ด้านไหนก็จะได้รับการคัดเลือกตรงด้านตามที่ตัวเองเสนอตัวไป
ค่ะ
จะมีบางคนที่คสช.ท่านจัดให้เองบ้างว่าสมัครด้านหนึ่งแต่ว่าเห็นว่ามีคุณสมบัติมีความรู้ความสามารถอะไรก็ตามอะก็เลยให้ไปเป็นสนช.ในอีกด้านหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ มีเปลี่ยนด้านสลับด้านด้วยเหรอคะ
ก็มีเนี่ยฮะเห็นท่านพลเอกประยุทธ์ท่านอธิบายอย่างนั้นนี่
อ๋อ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนนี้ก็จะรอบวกกับอีกเจ็ดสิบเจ็ดคน
ค่ะ
จากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดรวมก็สองร้อยห้าสิบคนตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
ค่ะ
หลังจากนี้เนี่ยนะครับเมื่อมีการทูลเกล้าไปเรียบร้อยซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนแล้วล่ะนะครับเมื่อพระองค์ท่านทรงลงพระปรมาภิไธยเนี่ยก็คงจะเป็นวาระการปฏิบัติงานของสปช.
ค่ะ
ผมเชื่อว่ารายชื่อเนี่ยก็อย่างที่เรียนนะครับคงเป็นตามในหนังสือพิมพ์นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ารายชื่อแบบนี้แยกด้านกันมาเสร็จใครอยู่ด้านไหนอย่างไรสิบเอ็ดด้าน
ค่ะ
ถ้าไม่มีความจงใจ
อืม
ที่จะให้มันออกมาตามหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย
อืม
มันไปหยิบออกมายากเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับหนังสือพิมพ์ฉบับไหนจะไปได้ออกมาเนี่ยก็ไม่น่าจะมีความชัดเจนครบถ้วนบริบูรณ์ถึงเพียงนี้
อืม
เข้าใจได้ครับว่ามันคงรอกันถึงวันที่สองตุลาคมเนี่ยประสาธรรมชาติของสื่อมวลชนเนี่ยเขารอไม่ไหวอ่ะ
ค่ะ
เขาก็จะต้องมีการไปซักไซซอกแซกจนในที่สุดเนี่ยเมื่อทางคสช.ก็เห็นว่าชื่อมันเคาะแล้ว
อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ค่ะ
อ่ะเอาให้สื่อมวลชนเข้าไปมีการนำเสนอให้ประชาชนได้เห็นกันก่อนเพราะพลเอกประยุทธ์ท่านไม่ถอยแล้วนะฮะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าใครจะไปร้องศาลปกครองจะไปร้องศาลไหนๆเนี่ย
อืม
ก็ว่าไปเถอะถ้ามีสิทธิ์นะ
ค่ะ
แต่ท่านก็ต้องทำตามกระบวนการทุกอย่างเดินหน้ารายชื่อไม่มีเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นส่วนพวกที่จะไปร้องเนี่ยก็อย่างที่พลเอกประยุทธ์พูดผมก็เห็นด้วยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าท่านเห็นว่าท่านมีสิทธิ์ท่านไปร้องก็ว่าไปเถอะส่วนศาลปกครองจะว่ายังไงเนี่ยคงคาดเดาได้ไม่ยาก
ค่ะ
เอาว่าผมเชื่อมั่นฟันธงว่ารายชื่อสปช.ถ้าเป็นไปตามนี้บวกกับอีกเจ็ดสิบเจ็ดคนจากทั่วประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่มีผลเปลี่ยนแปลงแน่ๆรัฐธรรมนูญชั่วคราวเขาให้อำนาจเต็มกับคสช.
อื ม ค่ะ
แล้วถึงไม่มีรัฐธรรมนูญชั่วคราวให้อำนาจไว้เนี่ยคสช.ก็มีอำนาจสูงสุดอยู่ดีเขาจะตั้งอ่ะ
ค่ะ
ใครที่จะไปร้องศาลปกครองบอกว่าไม่โปร่งใสไม่ชอบธรรมไม่ทั่วถึงหรือเหตุผลอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ท่านเข้าใจเอาเอง
อืม
ว่ามันจะต้องโปร่งใสได้ดังใจท่าน
ค่ะ
หรือว่ามันจะต้องมีความทั่วถึงอย่างที่ท่านคิดท่านอาจจะคิดไม่ตรงกับคสช.เมื่อท่านคิดไม่ตรงกับคสช.หรือความเข้าใจของท่านมันเกินเลยไปกว่าสิ่งที่มันจะเป็นจริงได้ภายใต้ภาวะการแบบนี้เนี่ยท่านก็คงจะ ต้องรอผลจากศาลปกครองนะครับแต่ว่าผมไม่รอ
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามันเดินอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
นี่พูดกันชัดๆรายชื่อ ที่ปรากฏเนี่ย นะเรายังไม่รู้ว่าแต่ละจังหวัดเป็นใครบ้างนะครับเพราะว่ายังไม่มีการนำเสนอออกมาในสื่อ
ค่ะ
แต่ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะมี
อืม
หนังสือพิมพ์ก็อาจจะเตรียมไว้เป็นสองขยักคุณชุติมาครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เอาซะในส่วนกลางก่อนสิบเอ็ดด้าน
อืม
พรุ่งนี้ก็ได้พาดหัวอีกรอบหนึ่งก็คืออีกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็อาจจะเป็นได้
ค่ะ
ไอ้เรื่องว่าหลุดมาจากคสช.เองเนี่ยนี่ผมคาดการณ์นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะไปหาว่าผมเนี่ยโอ้โหไปพูดจาเนี่ยมันล้วงลึก
ค่ะ
ไปบอกว่าในคสช.เขาปล่อยออกมาหรือว่าเป็นโผที่ค่อนข้างแน่แล้วเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่ได้รู้อะไรละแต่ประสบการณ์ผมมันบอกว่าอย่างนั้นเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไป ดูบทบาทของคนบางกลุ่มนะครับที่ก่อนจะมีรายชื่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนนี้ออกมาเนี่ย จะมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
ล็อกสเปคหรือเปล่าโปร่งใสไหมทำให้ชัดดีกว่าทำให้ชัวร์ทำให้แฟร์
ค่ะ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยนะผมเห็นพอมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามรายชื่อและเห็นรายชื่อคนหลายคนอยู่ในนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ท่าทีของคนกลุ่มนี้ก็แตกต่างไปคุณชุติมาพอพบเห็นอะไรน่าสังเกตไหม
ค่ะ ก็มีอยู่บางท่านนะคะ ที่รู้สึกว่าจะเป็นอยู่ในกลุ่มของอดีต สี่สิบ สว ในยุคนั้น ก็คือก่อนหน้านี้ก็เกิดการทักท้วงไปยังคสช.ว่า เอ๊ะ มีการฮั้วกันหรือไม่สำหรับการแต่งตั้งสปช.นะคะ ก็ดูจะเหมือนเป็นเกมกดดันคสช.ไปในตัว แต่พอมาดูในตอนนี้ท่าทีก็เปลี่ยนไป ทีนี้คุณณัฐวุฒิมองบทบาทอย่างไร เมื่อเห็นรายชื่อที่น่าสนใจ จะยกตัวอย่างไหมคะ ทางด้านของการเมืองเองก็ดี อันนี้ก็น่าสนใจ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ รายชื่อที่ปรากฏออกมาก็คือนายบวรศักดิ์อุวรรณโณ นายชัยอนันต์ สมุทรวณิช นายชัยชิดชอบนะคะ แล้วก็ในด้านกฎหมายพลเรือเอกพจุลตามประทีป นายวันชัยสอนสิริ นายคำนูนสิทธิสมานนะคะ แล้วก็ด้านพลังงาน อันนี้น่าสนใจนะคะ แล้วก็สื่อทุกแขนงให้ความสำคัญ ก็คือนางสาวรจนาโตสิตระกูล ส่วนด้านอื่นๆค่ะ ก็มีเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีในยุคของรัฐบาลชุดที่แล้ว อันนี้ก็มีเหมือนกันอย่างพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา แต่ทีนี้หลายฝ่ายเขาก็ได้มีการตั้งข้อสังเกต แล้วก็น่าจับตาก็คือในกลุ่มของ สี่สิบ สว นี่แหละค่ะ ว่าเอ๊ะทำไมได้เกือบทั้งหมดเลย คิดว่าเป็นในเรื่องของการตอบแทนหรือไม่ เพราะว่าแต่ละท่านนั้นล้วนจะออกมาแสดงท่าทีแล้วก็มีความเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลชุดที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์ท่านยืนยันขันแข็งนะครับพลเอกประวิตรก็ดีพลเอกอนุพงศ์ก็ด้วย
ค่ะ
ช่วยกันยันว่าไม่มีล็อกสเปคไม่มีหัวเหออะไรทั้งสิ้นนะ
อืม
ทุกอย่างมันมีกระบวนการมันมีคณะกรรมการท่านไม่ได้พิจารณากันคนเดียว
ค่ะ
ซึ่งผมเชื่ออยู่แล้ว
ค่ะ
ผมต้องเชื่อสิครับผมจะไม่เชื่อได้ยังไงล่ะ
ค่ะ อืม
เข้าใจตรงกันนะฮะ
ค่ะ
ครับทีนี้เมื่อผมเชื่อแล้วเนี่ยผมจึงไม่เชื่อที่พรรคพวกสี่สิบสวเข้าพยายามจะคาดคั้นในช่วงแรก
อืม
ว่ามีการฮั้วกันมีการล็อกสเปคอะไรต่างๆเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
พอดูรายชื่อนี่ถ้าจะฮั้วกันก็ฮั้วกับสี่สิบสวนั่นแหละครับไม่มีฮั้วกับใครละ
ค่ะ อืม
ถ้าฮั้วนะแต่ว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงษ์ท่านยืนยันเนี่ย
ค่ะ ไม่ล็อก
ผมก็ต้องเชื่อท่าน ผมจะไปเชื่อคนอื่นได้ยังไงล่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราไปดูกันอีกนิดหนึ่งนะฮะ คือ ผม มีอารมณ์ขันเล็กน้อย
ค่ะ
กับท่าทีของกลุ่มสี่สิบสวอย่างเช่นคุณสมชายแสวงการ
อืม
ถ้าท่านผู้ชมอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อสัก สาม สี่ ห้า วันก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
ท่าทีของคนพวกนี้เนี่ยคาดคั้นเลยนะ
โอ้โห รุนแรง
ให้เปิดเผยออกมาเพื่อความโปร่งใสขั้นตอนมันเป็นยังไง
อืม
ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาโอ้โหพูดกันไปต่างๆนานา
ค่ะ
พอวันนี้เห็นรายชื่อว่าพรรคพวกตัวเองอยู่กันแค่ครบเนี่ย
เออ
คุณสมชายแกให้สัมภาษณ์ใหม่เลยครับ
ว่า
เหมาะสมแล้วครับตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นการที่จะได้มาทำงานกันแล้วก็
อืมค่ะ
มีฝ่ายต่างๆครบถ้วน
ค่ะ
ที่จะได้มาช่วยกันให้โอกาสทำงานไปนู่นเลยฮะ
อืม ก็สมน้ำสมเนื้อ
ก็ผมเคยพูดไว้ในรายการนี้ครับ ว่าจังหวะแบบที่พวกบรรดาสี่สิบสวออกมาต่อยหมัดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นการต่อยหมัดเพื่อส่งสัญญาณสร้างแรงเสียดทาน
อื
ไปถึงคสช.หรือไม่
ม ค่ะ
แล้วบอกว่าพวกตัวเองเนี่ยมันก็มีชื่อเป็นผู้สมัครกันอยู่แยะ
อืม
แล้วถ้าหากว่าพวกตัวเองเป็นผู้สมัครแล้วไม่ได้ผ่านเข้ามาเลยเนี่ย
ค่ะ
มันจะอยู่กันยังไง
อืม
ตั้งใจแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ
แต่พอเปิดออกมาเนี่ยคุณสมชายแกยังพูดน่ารักนะครับพูดคิกคัวโนเนะเลย
ค่ะ
บอกว่าที่ไปหาว่ามีชื่อของของสี่สิบสวมากันเยอะแยะเนี่ย ไม่จริงหรอก
อืม
เพราะว่าตอนที่กลุ่มสี่สิบสวขับเคลื่อนเนี่ยนะฮะ สนับสนุนคนเป็นประธานวุฒิก่อนยึดอำนาจเนี่ยนะ
ค่ะ
มีตั้งเก้าสิบกว่าคนเก้าสิบกว่าชื่อ
อ๋อ
แล้วนี่เข้ามาเพียงไม่กี่คนแสดงว่าเป็นส่วนน้อย
ค่ะ
อันเนี้ยทำให้ผมมีอารมณ์ขันมากขึ้นไปอีก คือจริงๆเนี่ยกลุ่มคนที่ไปเรียกตัวเองว่าสี่สิบสวเนี่ยมีไม่ถึงสี่สิบอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนคนอื่นๆเนี่ยเขาก็มาตามวาระ
อืม
ตามประเด็น ที่จะเคลื่อนไหวโดยเฉพาะในกลุ่มสวสรรหาเนี่ยครับเราก็รู้อยู่ว่ากระบวนการสรรหามันมายังไง
ค่ะ
แล้วคนที่จะเข้าไปอยู่ในสวสรรหาส่วนใหญ่นะครับผมไม่ได้เหมาเข่งว่าทั้งหมด
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่มีทัศนะทางการเมืองไปในทิศทางเดียวกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วทิศทางที่เป็นทิศทางเดียวกันเนี่ยก็ตรงกันข้ามกับรัฐบาลชุดที่ผ่านมา
ค่ะ
อยู่แล้วเช่นเดียวกัน อันนี้พูดกันได้เปิดเปิด
ค่ะ
ไม่ต้องมีสัญลักษณ์ทางคำพูดใดๆทั้งสิ้นเพราะเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ค่ะ
ทีนี้แค่ที่ปรากฏอยู่ในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามชื่อนะ ถ้ามีการหัวนะ
ค่ะ
ถ้ามีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเขาบอกว่าไม่มี
ไม่มี
ผมเชื่ออยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้า